ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันก็วันนี้นะครับก่อนอื่นต้องบอกแจ้งข่าวนิดนึงนะครับว่าตอนแรกผมบอกว่าสัก อี พี สองร้อย กว่าเนี่ยจะมีโปรเจกต์พิเศษนะครับทำให้นะครับก็ต้องแจ้งว่าอาจจะต้องเลื่อนไปก่อนคือตั้งใจจะทำให้จริงๆนั่นแหละนะครับเพียงแต่มันต้องเตรียมข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยแหละนะฮะซึ่งตัวผมเองนะครับก็ช่วงนี้ต้องยอมรับว่างานเยอะมากๆนะครับงานเยอะมากๆแล้วก็อาจจะทำให้ไม่ทันนะครับก็อาจจะต้องแปะไว้ก่อนเลื่อนไปก่อนนะครับก็ยังไม่ได้บอกแล้วกันว่าจะเป็นเนื้อหาอะไรประมาณยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวคิดว่าอีกสักเดือนสองเดือนน่าจะมีโปรเจกต์พิเศษอื่นเข้ามาแทรกอีกช็อตนึงนะฮะก็จะเป็นโปรเจกต์อีกอย่างหนึ่งที่จะมาชดเชยให้นะครับระหว่างที่รอโปรเจกต์ใหญ่ที่ผมจะ ที่ผมจะจะทำนะครับก็ สำหรับคนที่ด่าเข้ามานะฮะว่าแบบเออแล้วจะทำเยอะทำไมนะฮะก็อยากทำนะหลายคนแบบผมบ่นว่าเอ้ยงานเยอะนู่นนี่นั่นนะก็มีคนบ่นว่าอ้าวเยอะแล้วทำทำไมนะเยอะไม่ต้องทำสิก็ก็อยากทำไงครับก็เรื่องของผมไงนะกวนตีนเลยปะ <laughs> ก็ เออนั่นแหละนะครับก็ก็อยากทำอ่ะเออเรารู้สึกว่าเรามีคนรอฟังเราอ่ะเออเราก็อยากทำเนาะนะครับก็อันนี้ไม่ได้เป็นพลังแง่ลบอะไรเนาะใครฟังก็ขำๆเถอะผมนอกเรื่องนะกันผมก็ไม่ได้โมโหอะไรครับผมก็เฉยๆนะครับก็เป็นสิทธิ์คิดได้แหละว่าใครจะคิดว่าจะอะไรยังไงนะผมก็ เราก็อยากทำในสิ่งที่เราอยากทำแค่นั้นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับเข้าเรื่องเถอะนะยาวนานมากนะครับนอกเรื่องมานานมากก็เออช่วงนี้นะครับทองคำก็ขึ้นมาเยอะมากนะครับก็ล่าสุดก็ตัวรูปพรรณเนี่ยทะลุ สามหมื่น บาทไปแล้วนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ใครที่ลงทุนในทองคำหรือว่าสะสมทองมานานเนี่ยน่าจะยินดีปรีดาเป็นอย่างมากนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็จะถูกถามบ่อยนะในฐานะที่เป็นนักลงทุนนะครับว่าเฮ้ยซื้อทองคำดีไหมนะครับหมายถึงว่าคือเวลาคนหลายๆคนที่เขาไม่ได้ลงทุนจริงจังเนี่ยเช่นเขาไม่ได้ลงทุนกองทุนรวมไม่ได้ลงทุนในตลาดหุ้นอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าทองคำมันเป็นอะไรที่จับต้องง่ายแล้วเขาก็เชื่อถือด้วยไงหมายถึงว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยก็เดินไปซื้อทองคำที่ร้านทองแล้วก็รอมันขึ้นเขาก็รู้สึกว่ามันแบบมันมันดีอ่ะหมายถึงว่ามันเข้าใจง่ายมันจับต้องได้มันน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยนะครับซึ่งตัวผมเองอ่ะก็วันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องว่าเฮ้ยทองคำมันขึ้นมาขนาดนี้เราจะซื้อดีไหมนะครับ ก็หลายคนที่ติดตามผมมานานนะครับก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ลงทุนในทองคำเลยนะครับหมายถึงว่าไม่ลงทุนเลยอ่ะไม่เลย nothing เลยนะครับคือก็ ถามว่าทำไมถึงไม่ลงทุนนะครับผมก็จะพูดอยู่หลายครั้งว่าผมลงทุนในสิ่งที่ผมประเมินมูลค่าได้นะครับผมผมลงทุนในสิ่งที่ผมคิดพอจะเดาได้ว่าอนาคตมันจะไปอยู่ที่ไหนเพียงแต่ทองคำเนี่ยผมตอบไปได้จริงๆว่าเฮ้ยปีหน้ามันจะราคาเท่าไหร่สองปีข้างหน้ามันจะราคาเท่าไหร่สามปีข้างหน้ามันจะราคาเท่าไหร่คือคนบางคนน่ะเขาเขาอาจจะ predict ได้เขาอาจจะคาดการณ์ได้หรือว่าเขาอาจจะใช้ technical analysis มาช่วยได้อันนี้ผมรู้สึกว่าก็ยินดีด้วยนะครับผมไม่มีปัญหาเลยใครลงทุนทองคำใครลงทุนแล้วกำไรผมก็ยังชื่นชมเขาอยู่ตลอดนะครับว่าเขาก็เก่งนะแล้วก็หาเงินได้แต่ตัวผมเองเนี่ยไม่มีความสามารถนั้นนะครับแล้วก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าว่ามันทำยังไงอ่ะคือผมไม่รู้เลยว่าเราประเมินเรา valuation ทองคำยังไงหรือเราเรา ใช้หลักอะไรยึดในการตีมูลค่ามันนะครับ ซึ่งโอเคอ่ะถ้าโลกใบนี้มีวิธีการลงทุนอยู่ไม่กี่แบบเช่นอาจจะมีแค่เงินสดกับทองคำผมก็อาจจะลงทุนทองคำก็ได้เพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วมันก็เป็นช้อยที่ดีกว่าถือเงินอยู่เฉยๆเนาะในในกรณีที่ต้องกระจายความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าถามว่าเออแล้วแต่แต่โลกใบนี้ไม่ได้มีการลงทุนแค่ทองคำเพียงอย่างเดียวเนาะผมก็ต้องบอกว่าเฮ้ยผมเป็นนักลงทุนในหุ้นนะผมเป็นนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยพอเรามีตัวเลือกที่เราค่อนข้างจะ solid กับมันแล้วก็หาเงินกลับมาได้จริงๆเนี่ยเราก็ไม่มีเหตุผล ที่หนักแน่นพอที่จะไปลงทุนอย่างอื่นที่เราเชี่ยวชาญน้อยกว่าแล้วก็คาดหวังผลตอบแทนได้น้อยกว่าคาดหวังผลตอบแทนได้น้อยกว่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าทองคำให้ผลตอบแทนน้อยกว่าหุ้นนะครับหมายความว่าผมเนี่ยไม่สามารถ predict ผลตอบแทนได้แม่นยำเท่าหุ้นนะเนาะซึ่งผมเองก็เลยไม่ได้มี favorite หรือว่าไม่ได้มีความชอบความสนใจในการลงทุนทองคำเลยทองคำขึ้นมาเยอะผมก็เฉยๆอ่ะผมไม่ได้รู้สึกอิจฉาหรือไม่รู้สึกว่าตกรถหรือไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าต่อให้มันขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ผมก็ไม่ได้ซื้ออยู่ดีอ่ะคือคนเรามันต้องมีหลักการอะไรบางอย่างที่ยึดตัวเองไว้กับหลักนั้นๆนะครับ ซึ่งผมก็มีหลักการชัดเจนว่าตราบใดที่ผมยังตอบไม่ได้ว่าทองคำจะต้องมีราคาเท่าไหร่ในปีหน้าผมก็ไม่ลงทุนอยู่ดีนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ลงทุนในหุ้นด้วยนะครับซึ่งเวลาเรามาคิดง่ายๆเทียบกันนะครับว่าเฮ้ยโอกาสที่ทองคำจะขึ้นจาก สามหมื่น บาทนะสมมติว่าตีกลมๆ สามหมื่น บาทไปเป็น หกหมื่น บาทวันนี้ กับเราจะหาหุ้นตัวนึงที่ราคาสองบาทขึ้นไปเป็นสี่บาทวันนี้อ่ะผมว่าการหาหุ้นเด้งนึงเนี่ยง่ายกว่าให้ทองคำขึ้นไปหนึ่งเด้งมากนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าตลาดใหญ่มากๆแล้วก็เป็นโภคภัณฑ์ มากๆนะครับมันเกี่ยวพันกับทั่วโลกนะครับคือผมก็ไม่ได้บอกว่าทองคำจะขึ้นไป หกหมื่น บาทไม่ได้นะแต่ผมก็ยังคิดว่าการที่เราลงทุนในหุ้นเนี่ยหุ้นมันเป็นขนาดตลาดที่เล็กกว่าเนอะแล้วก็ขนาดมูลค่ากิจการมันไม่ใหญ่ดังนั้นโอกาสที่มันจะเติบโตเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนว่ามีโอกาสเติบโตได้ง่ายกว่าแล้วก็เราสามารถพิจิตรได้อย่างชัดเจนว่าตัวของหุ้นเนี่ยมันมันมีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่มันทำกำไรได้เท่าไหร่แล้วทำไมมันถึงสมควรจะมีราคาเท่านี้แล้วมันจะมีมูลค่ามันจะมันจะมีราคาเท่านี้ภายในเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตัวทองคำเนี่ยผม จับต้องไม่ได้นะครับหลายคนที่ถามผมเข้ามาว่าเฮ้ยทองคำจะไปถึงไหนจะซื้อทองคำดีไหมอะไรผมก็จะบอกว่าเฮ้ยผมไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้คือผมง่ายๆก็คือผมไม่รู้แค่นั้นเลยคือผมไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ขึ้นอีกหรือว่ามันจะลงหรือว่าจะไปถึงไหนนะครับเหมือนอย่างบิตคอยน์นะครับตอนที่บิตคอยน์ขึ้นเยอะๆจะไป สองหมื่น นะก็คนก็ถามผมนะผมก็บอกว่าผมไม่รู้จริงๆอ่ะคือผมไม่ซื้อด้วยเพราะผมไม่รู้ไงครับการที่เราซื้อโดยไม่รู้แล้วเราได้เงินอ่ะผมว่ามันก็เป็นมันเป็นแบบแบบ เหมือนโชคอ่ะเออมันทำซ้ำไม่ได้อะครับมันทำซ้ำไม่ได้ดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะจะเอาเวลาที่มีอยู่อะไปทุ่มเทให้มันทำไมเพราะว่าในเมื่อเราหาคำตอบให้มันไม่ได้คือผมพยายามจะหาแล้วนะไม่ใช่ผมพยายามจะคือไม่ใช่ผมแอนตี้อะไรเงี้ยผมก็ไปศึกษาประมาณนึงเพราะผมเป็นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านการลงทุนเนอะคือผมก็ต้องทำงานระดับนึงด้วยเวลามีงานเข้ามาหรือว่ามี topic อะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยผมก็ต้องเข้าไปศึกษาว่ามันคืออะไรกันแน่กลไกมันคือยังไงเขา valuation กันแบบไหนนะครับซึ่งพอมันถึงจุดนึงแล้วมันก็รู้ว่าเฮ้ยมันมันใช้ effort มากใช้ความพยายามมากเราเรา ทำสิ่งที่เรารู้ดีกว่าลงทุนในสิ่งที่เรารู้ดีกว่าผมก็ยังลงทุนในหุ้นเนาะถึงแม้ว่าทองคำจะขึ้นมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนี่ยผมก็ไม่ได้มีความสนใจใดๆที่จะนำเงินที่มีอยู่ไป ลงทุนในทองคำนะครับสมมติผมซื้อผมถือหุ้นตัวนึงแบบ สองสาม ล้านอย่างเงี้ยนะครับ ผมกล้าถือเพราะผมรู้ว่าเฮ้ยหุ้นนี้คือมูลค่าเท่าไหร่ยังไงเนาะแต่ถ้าเราไปลงทุนในทองคำเนี่ยเราก็ผมมั่นใจว่าผมไม่กล้าถือแบบเป็นหลักล้านแน่ๆเพราะว่าเฮ้ยผมก็รู้ดีว่าทองคำมันมีความเป็นโภคภัณฑ์สูงอะวันนึงอาจจะลงมาเยอะก็ได้เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนาะว่ามันจะเป็นยังไงอะคือผมไม่มีความรู้เพียงพอที่จะถือมันนะครับดังนั้นใครที่ถามเข้ามาเนี่ยผมอยากให้ลองถามกลับตัวเองก่อนว่าเฮ้ยแล้วเรามีความรู้ในสินทรัพย์นั้นๆจริงหรือเปล่าเรารู้หรอว่ามันจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่ขึ้นไปถึงเท่าไหร่ถึงเราถึงจะซื้อนะครับถ้าตอบไม่ได้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่มันก็ไม่คุ้มค่าที่จะลงทุนเนาะมันก็อาจจะต้องเป็นการเก็งกำไรก็อาจจะต้องไปดูแบบ ดูกราฟดูเทคนิคอลช่วยนะครับซึ่งต้องถามต่อว่าแล้วเรามีความรู้ด้านกราฟหรือเทคนิคอลหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยก็ก็ขอให้ว่าเป็นหลักการคิดแล้วกันว่าเฮ้ยการที่การที่สวนของเพื่อนบ้านมีสีเขียวอ่ะมันก็ไม่ได้แปลว่าสวนเราจะไม่เขียวนะอืมแต่บางทีแบบเราก็มองคนอื่นมากเกินไปเนอะคือ ถ้าใครลงทุนในหุ้นตลอดอ่ะอืมก็น่าจะได้ผลตอบแทนดีกว่า ดีกว่าทองคำอยู่แล้วอะถ้าเทียบ year year to date อย่างเงี้ยนะครับ year to date ทองคำขึ้นมาสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ถ้าลงทุนในหุ้นเป๊ะๆหน่อยนะช่วงที่ตลาดลงไปเยอะๆถือจนถึงตอนนี้มันควรจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าโหฉันจะต้องเก็บทุกเม็ดต้องเอาทุกสินทรัพย์ทุกรถที่ขึ้นทุกจรวดทุกคันจะต้องมีฉันอยู่เงี้ยมันก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ก็เอาสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราคาดการได้ดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของผมกับทองคำเนอะว่าก็เป็นสิ่งที่ผมไม่คิดจะลงทุนเลยนะครับก็ลงทุนในหุ้นต่อไปได้แหละสบายใจดีนะครับมา ตอบคำถามนะครับมีคำถามไหมนะฮะก่อนอ่า อยากให้จัด meeting ครับรอด้วยคนก็รอโควิดหายกันนะนะครับอยากจัดอยู่งานหนังสือมีวันไหนอะครับพี่จะตามไปเป็นหน้าม้าด้วยคนก็ช่วงตุลาเนาะมันเป็นช่วงตุลานะครับตอบไม่ได้เหมือนกันแต่มีไปแจกลายเซ็นแน่ๆแหละเพราะว่าเซ็นสัญญาไปแล้วว่าต้องไปแจกลายเซ็นนะก็ต้องไปแน่ๆนะครับอยากให้จัด meeting มากๆเออมีหลายเสียงเหมือนกันนะเนี่ยนะอยากให้พี่ทำคลิปหุ้นที่แนะนำโดยคนเก่งๆต่างๆแล้วพี่แสดงความคิดเห็นต่างหรือเห็นด้วยโอ้โหเขาก็ได้มาด่าผมสิครับถ้าผมไปเห็นต่างกับเขามันไม่ใช่ <laughs> คนทุกคนนะครับที่มีจิตใจเปิดกว้างให้คนอื่นวิจารณ์ได้นะก็จริงๆผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับหลายคนในตลาดนี้หรอกนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้พูดเยอะนะครับเพราะว่าไม่อยากมีปัญหาอะไรนะครับก็คือแบบคือเวลาพูดผมก็พูดว่าผมไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ธรรมดาที่ใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญขนาดนั้นยกเว้นว่าถ้าเขาผิดแบบผิดผิดอะเนอะอะไรเงี้ยผมก็อาจจะ แย้งนิดหน่อยถ้ามันเป็นความเห็นของเขาด้วยมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมต้องไปแย้งก็เป็นความเห็นของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับถ้าเริ่มอ่านงบการเงินหุ้นต้องอ่านย้อนหลังประมาณกี่ปีครับแล้วจะเป็นอ่านต้องอ่านแยกเป็นไตรมาสไหมแล้วแต่ ทุกอย่างถามผมชอบตอบแล้วแต่นะก็ ย้อนหลังอ่ะสักสามปีสี่ปีห้าปีสักห้าปีควรจะอ่านอ่ะควรจะเห็นภาพคร่าวๆว่าห้าปีที่ผ่านมาเกิดอะไรบ้างนะครับแยกอ่านเป็นไตรมาสไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจมัน specific ลงไปในไตรมาสหรือเปล่าเช่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยไตรมาสนี้เกิดเหตุการณ์พิเศษขึ้นจะย้อนกลับไปดูก็ดูได้แต่ถ้าโดยภาพรวมเราอาจจะมองเป็นรายปีก็ได้นะครับไปให้ความสำคัญกับอนาคตจะดีมากกว่านะครับ พี่เบสครับเวลาทำ financial projection ต้องทำไปล่วงหน้าเท่าไหร่ครับหนึ่ง คิว หนึ่งปีหรือนานกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากถือหุ้นนานแค่ไหนล่ะถ้าเราอยากถือหุ้นแค่ คิว เดียวเราก็ทำ คิว เดียวก็ได้ถ้าอยากถือหนึ่งปีก็ทำหนึ่งปีอยากถือห้าปีก็ทำห้าปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากขอ lecture warrant warrant แบบซาดิสได้ไหมครับพี่เบสเอาแบบหัวปวมดิบเมนิทัลกันไปข้างหนึ่งเลยครับอืม ไม่ค่อยอยากสอนเท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยอยากให้คนไปเสี่ยงเนาะ <laughs> คนลงทุน warrant มันต้องมีความกล้าได้กล้าเสียระดับหนึ่งอ่ะก็เลยไม่ค่อยอยากคือกลุ่มคนฟังของผมเป็นมือใหม่นะนี่ก็คุยกันตรงๆเพราะว่าถ้าเขามีความรู้เยอะเขาไม่ฟังผมหรอกคือผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะเอากันง่ายๆนะนะครับดังนั้นเนี่ยผมรู้ว่าคนมีความรู้เขาไม่ฟังผมหรอกผมก็ไปฟังช่องอื่นอ่ะดังนั้นน่ะคือผมรู้ว่าถ้าผมพูดอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปอ่ะมันก็ไม่อยากให้คนไปลองไงอืมนะครับความจริงความรู้ warrant มันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นน่ะถ้าอยากได้จริงๆก็อาจจะหาที่อื่นก็ได้แต่ผมไม่อยากไปชี้ทางอะไรมากนะครับคือ รับความเสี่ยงคิดว่ารับความเสี่ยงได้กับรับความเสี่ยงได้นี่คนละเรื่องนะบางคนนะคิดว่ารับความเสี่ยงได้แต่พอขาดทุนจริงทำใจไม่ได้นะครับดังนั้นก็ไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากเท่าไหร่นะครับ ช่วยวิเคราะห์บริษัทที่อนาคตจะมีแผนแปลงสภาพเป็น holding company หน่อยครับว่าเราควรจะวิเคราะห์ประเมินข้อดีข้อควรระวังในจุดใดบ้าง แผนแปลงสภาพเป็น holding company หรอ อืม ต้องดูรายละเอียดอะมันตอบยากจังนะครับแต่ก็ต้องดูว่าถ้าธุรกิจเขาเหมือนเดิมอะสัดส่วนการถือครองเหมือนเดิมก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรมากมายนะนะครับอาจจะมีประเด็นเรื่องเอ่อมาตรฐานบัญชีนิดหน่อยว่าการลง การลงมาตรฐานบัญชีแบบบริษัทย่อยบริษัทร่วมบริษัทอื่นอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้มั้งต้องเห็นเคสอะมันตอบยากนะตอบยากอันนี้มันไม่ได้เป็นแบบไม่ได้ชี้ชัดขนาดนั้นนะครับถามนิดนึงครับปกติคำว่าหนึ่งเด้งกับสองเด้งคือกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ไหมครับและสมมุติว่าหุ้นราคาสองบาทไปหกบาทถือว่าสามเด้งแต่กำไร สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ถูกไหมครับก็ถ้ายึดจากหนังสือ ที่เป็นต้นฉบับของคำว่าเด้งเนี่ยนะก็ถ้าจะไม่ผิดจะเป็น One Up on Wall Street นะครับก็สามเด้งก็คือสองบาทไปหกบาทเนี่ยก็คือสามเท่าคือสามเด้งนะแต่กำไร สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาที่อันนี้ก็ผมก็ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคือคือมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็น scientific หรือว่ามันไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่คำว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้เป็น academic ขนาดนั้นนะมันไม่ได้มีอยู่ในตำราเรียนหรือว่าตำรา finance นะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นคำศัพท์ที่คนในตลาดเรียกกันมากกว่านะฮะดังนั้นโดยทั่วไปเนี่ยสำหรับผมเนี่ยขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือสองเด้งนะครับหรือว่าก็จะเรียกว่าได้เด้งเออเด้งแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็จะไม่ได้เรียกว่าหนึ่งเด้งนะเพราะว่าก็ไปย้อนกลับอ่านหนังสือมาหนังสือเนี่ยเขาพูดตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเขาจะพูดว่าหุ้นหนึ่ง หนึ่งเหรียญเป็นสิบเหรียญอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสิบเด้งอะไรเงี้ย ten bagger อะไรเงี้ยผมก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองดังนั้นหุ้นหนึ่งเด้งมันไม่มีนะครับก็ก็เลยยึดไปตามนั้นมาเรื่อยๆนะครับแต่อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่อง academic ขนาดนั้นนะไม่ได้มีแบบ ตำราชี้ถูกผิดนะครับอ่ะคำถามสุดท้ายถ้าทำการบ้านตอนนี้ส่งยังทันไหมครับเพิ่งมาเจอช่องนี้ก็ยึดตาม deadline เป็นหลักนะครับ deadline เนี่ยกำหนดไว้ว่า ยี่สิบถึงยี่สิบหกกรกฎาคมซึ่งน้องได้ถามมาหลายวันแล้วนะก็ถ้าอยู่ในกรอบก็จะตอบให้นะครับถ้าไม่ได้อยู่ในกรอบเนี่ยก็ก็จะถือว่าไม่ได้ตอบให้เพราะว่าจริงๆเนี่ยคนที่ส่งมาเนี่ยมันก็เยอะแล้วนะครับคิดว่าตอบแค่คนที่ส่งมาเนี่ยก็อาจจะกินเวลาไปจนถึงปลายภาคแล้วด้วยซ้ำนะครับก็ต้องให้ก็ต้องให้สิทธิ์คนที่เขาทำภายในเวลามาก่อนนะครับแล้วก็ใครที่ไม่ได้ทำมาก็เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ปลายภาคว่ากันใหม่ละกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะฮะสำหรับทองคำก็คิดว่าน่าจะได้สาระใจความประมาณหนึ่งเลยนะครับก็ยังไงก็ลองไปคิดพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST